เรื่องราวของความรักที่ควรจะสวยงาม แต่กลับกลายเป็นฝันร้ายที่น่าสะพรึงกลัว ทั้งหมดนี้มันเริ่มต้นจากเครื่องรางของขลังแค่ชิ้นเดียวเท่านั้น ที่เข้ามาเปลี่ยนชีวิตของคนคู่หนึ่งไปแบบ ตลอดกาลเลย นี่เป็นเรื่องเล่าจาก The Ghost Radio ที่จะพาเราไปสำรวจพลังลี้ลับที่มองไม่เห็นกันครับ ประโยคนี้เป็นคำบอกเล่าของคุณแม่เอ๋ถึงความเปลี่ยนแปลงที่น่ากลัวมากๆของคนรักของเขา มันเป็นเหมือนจุดเริ่มต้นของฝันร้ายที่ไม่มีวันลืมเลือนเลย ซึ่งทั้งหมดเนี่ยมันเกิดขึ้นหลังจากที่เครื่องรางชิ้นนั้นเข้ามาอยู่ในชีวิตของพวกเขาทั้งคู่นั่นเอง เรื่องทั้งหมดนี้เนี่ยนะ มันเริ่มต้นขึ้นเมื่อประมาณ สิบสี่ ปีก่อนครับ ตัวละครหลักของเราคือคุณแม่เอ๋ ซึ่งตอนนั้นเป็นผู้จัดการแบรนด์อาวุโสที่ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานมาก กับอีกคนก็คือคุณกัน เป็นชายหนุ่มรุ่นน้องที่หน้าตาดีมีสไตล์ ทั้งคู่บังเอิญเจอกันที่สปาแห่งหนึ่ง แล้วนั่นแหละครับ คือจุดเริ่มต้นของความสัมพันธ์ที่ทั้งโรแมนติก แล้วก็น่าสะพรึงกลัวไปพร้อม ๆ กัน แม้ว่าทั้งคู่จะดูแตกต่างกันมากเลยนะ ทั้งอายุที่ห่างกันตั้ง สิบสอง ปี สถานะทางสังคมก็ต่างกัน แต่กลับมีอยู่สิ่งหนึ่งที่เชื่อมโยงทั้งสองคนเข้าไว้ด้วยกัน นั่นก็คือ ทั้งคู่เกิดปีเสือเหมือนกันเป๊ะเลย ความสัมพันธ์ของพวกเขาก็เป็นไปได้ด้วยดีนะ มีความสุขกันมากเป็นปีๆเลยจนกระทั่งวันหนึ่ง ทุกอย่างก็เปลี่ยนไป และอยู่มาวันหนึ่ง แม่เอ๋ก็สังเกตเห็นของแปลกๆชิ้นใหม่ที่คอของคุณกันครับ คือมันไม่ใช่เครื่องประดับแฟชั่นทั่วไปที่เขาเคยใส่เลยนะ แต่มันเป็นเชือกถักสีดำๆ ดูเก่าๆ ขลังๆ ที่ห้อยวัตถุอะไรบางอย่างที่ดูลึกลับเอาไว้ สิ่งนั้นก็คือตะกรุดหนังเสือครับ เป็นหลอดอลูมิเนียมเก่าๆ ที่มีรอยสลักเต็มไปหมดเลย คุณกันก็บอกแค่ว่าเพื่อนให้มา ตอนแรกเนี่ยแม่เอ๋ก็ไม่ได้คิดอะไรมากหรอก เพราะส่วนตัวเขาไม่ใช่คนเชื่อเรื่องอะไรพวกนี้อยู่แล้ว แต่ใครจะไปรู้ล่ะคะว่าตะกรุดชิ้นเล็กๆ ชิ้นนี้เนี่ยกำลังจะนำพาสิ่งที่น่ากลัวที่สุดเข้ามาในชีวิตของพวกเขา คือพอคุณกันได้ตะกรุดมาเท่านั้นแหละ ความรู้สึกที่แม่เอ๋มีต่อเขานะ มันรุนแรงขึ้นแบบผิดปกติไปเลย อยากเจอหน้าตลอดเวลากระวนกระวายใจจนถึงขั้นที่ว่าตัดสินใจซื้อคอนโดเพื่อให้ได้มาอยู่ด้วยกัน ทั้งๆที่ตัวเองเนี่ยไม่ชอบการอยู่คอนโดเลยแม้แต่นิดเดียว หลังจากที่ย้ายเข้ามาอยู่ในคอนโดใหม่ ที่คุณกันเป็นคนตกแต่งเองทั้งหมดเลยนะ โดยใช้โทนสีดำเป็นหลัก แล้วก็มีรูปปั้นเสือจากัวตัวใหญ่ ๆ ตั้งเด่นอยู่กลางห้องเลย พฤติกรรมของคุณกันก็เริ่มเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ เอ่อ น่ากลัวขึ้นเรื่อยๆ ครับ คุณกันกลายเป็นคนสองบุคลิกไปเลย แบบน่ากลัวมาก คือตอนกลางวันเนี่ยเขาเป็นคนรักที่แสนดีอ่อนโยนสุดๆ แต่พอตกกลางคืนปุ๊บนะ โอ้โห กลายร่างเป็นคนก้าวร้าว หงุดหงิดง่าย กัดฟันขู่คำราม แล้วก็ชอบตื่นมากลางดึกแล้วถามด้วยความหวาดระแวงว่า พี่ได้ยินเสียงอะไรไหม แล้วความผิดปกติมันก็เริ่มหนักข้อขึ้นเรื่อยๆครับ ทั้งเสียงเคาะปริศนาที่ดังมาจากตู้เสื้อผ้าที่ไม่มีอะไรอยู่เลย ไปเจอโพสต์อิทเขียนว่ากูจะฆ่ามึง แปะเต็มผนังห้อง หรือแม้แต่เหตุการณ์ที่ประตูห้องล็อกเองจากข้างใน ทั้งๆที่ไม่มีใครอยู่ และที่น่ากลัวที่สุดเลยนะ คือการที่คุณกันมีไข้สูง ตัวร้อนจี๋ แล้วก็นั่งจ้องผนังห้องแบบ ไม่มีสติเลย แล้วคืนที่น่ากลัวที่สุดก็มาถึงจนได้ เมื่อคุณกันปลุกแม่เอ๋ขึ้นมากลางดึกด้วยท่าทีที่คุกคาม พร้อมกับคำพูดที่ว่า กูจะพาไปตาย นี่แหละครับคือจุดเริ่มต้นของการเดินทางที่แม่เอ๋ไม่มีวันลืมเลย คืนนั้นเลย ตอนตีสามคุณกันลากแม่เอ๋ออกจากห้อง แล้วพาขึ้นรถ แล้วก็เหยียบมิดเลยนะ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง มุ่งหน้าขึ้นเหนือไปเรื่อยๆ พอแม่เอ๋พยายามจะขอความช่วยเหลือ เขาก็คว้าแว่นตาของเธอโยนทิ้งไปนอกรถเลยทำให้เธอมองอะไรไม่เห็น โชคดีมากๆ ที่รถดันมาน้ำมันหมดแถวๆจังหวัดตาก แม่เอ๋ก็เลยฉวยโอกาสหนีไปขอความช่วยเหลือได้ ส่วนคุณกันนั่นแหละครับ กระโจนหายเข้าไปในป่าข้างทาง เหมือนกับสัตว์ป่าตัวหนึ่งเลย หลังจากคุณกันหายไปสองวัน เขาก็ติดต่อกลับมา แม่เอ๋เลยให้คนไปรับ แล้วก็ส่งกลับไปอยู่กับแม่ที่ลพบุรีก่อน แต่แป๊บเดียว แม่ของคุณกันก็โทรมาบอกให้รับกลับไป เพราะว่าเขามีพฤติกรรมที่น่ากลัวมาก ไม่หลับไม่นอน เอาแต่ข่วนผนังบ้าน พอกลับมาอยู่ด้วยกันอีกครั้งนะ ทุกอย่างก็ดูเหมือนจะกลับมาสงบสุขไปเกือบปีเลย แต่แล้วคุณกันก็เริ่มป่วยด้วยโรคประหลาดครับ ระหว่างที่คุณกันต้องเข้าเข้าออกออกโรงพยาบาลเนี่ย แม่เอ๋ก็สังเกตเห็นว่าตะกรุดหนังเสือที่เขาเคยใส่ติดตัวตลอดเวลา มันหายไปแล้ว ก็เลยตัดสินใจถามเขาไปตรงๆเลยว่า เกิดอะไรขึ้นกับเครื่องรางชิ้นนั้น แล้วคุณกันก็สารภาพครับ ว่าเขาได้เอาตะกรุดไป ทิ้ง โดยเอาไปวางไว้หน้าพระประธานในวัดแห่งหนึ่งที่สระบุรี ซึ่งการกระทำแบบนี้แหละ คือการละเมิดกฎข้อห้ามที่สำคัญที่สุดของเครื่องรางชิ้นนั้นเลย พอทิ้งตะกรุดไปปุ๊บ สุขภาพของคุณกันก็ทรุดลงอย่างรวดเร็วเลยค่ะ เขาป่วยเป็นๆหายๆ ต้องเข้าออกโรงพยาบาลเป็นว่าเล่นเลย จากคนที่เคยแข็งแรงดีในช่วงปีก่อนหน้า สุขภาพของเขาก็ตกลงฮวบฮาบแบบน่าใจหาย จนสุดท้ายก็ตรวจเจอว่าติดเชื้อในกระแสเลือดอย่างรุนแรง ไม่กี่สัปดาห์ก่อนเสียชีวิตนะ คุณกันต้องเจอกับภาพหลอนที่น่ากลัวที่สุดเลย คือตอนที่ขี่มอเตอร์ไซค์ข้ามทางรถไฟ เขามองเห็นเงาคนเป็นสิบสิบคนเลย หมอบอยู่บนหลังคาตู้รถไฟ แต่ที่น่ากลัวคือ ทุกคนมีใบหน้าเป็นเสือ แล้วก็กำลังจ้องมาที่เขา ก่อนจะกระโจนเข้าใส่พร้อมๆกัน โอ้โห เหตุการณ์นั้นทำเขาตกใจจนรถล้มบาดเจ็บไปทั้งตัวเลยครับ ในคืนสุดท้ายที่โรงพยาบาล จู่ๆคุณกันก็สะดุ้งตื่นขึ้นมากลางดึก แล้วก็พูดกับแม่เอว่า พี่เอเขาจะมาเอากันไปแล้วนะ จากนั้นเขาก็อาเจียนออกมาเป็นของเหลวสีดำๆ แล้วอาการก็ทรุดหนักลงจนไม่สามารถสื่อสารได้อีกเลย หลังจากการจากไปของคุณกัน แม่เอ๋ก็เริ่มค้นคว้าหาข้อมูลเกี่ยวกับตะกรุดหนังเสือ เพื่อที่จะพยายามทำความเข้าใจกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นทั้งหมด แล้วเธอก็ได้ค้นพบความจริงที่น่าสะพรึงกลัวมากๆเกี่ยวกับกฎข้อห้ามของเครื่องรางชิ้นนี้ กฎของตะกรุดหนังเสือเนี่ยมีสองข้อที่สำคัญอย่างยิ่งเลยนะ ข้อแรกคือ ผู้ครอบครองต้องหมั่นทำบุญอยู่เสมอ ไม่อย่างนั้นของจะย้อนกลับมากินบุญของตัวเอง และข้อที่สองซึ่งสำคัญที่สุดเลย คือห้ามทิ้งเด็ดขาด ต้องหาเจ้าของใหม่เพื่อส่งต่อเท่านั้น การกระทำของคุณกันที่นำตะกรุดไปวางทิ้งไว้ที่วัดเนี่ย มันก็ได้เปรียบเสมือนการทอดทิ้ง และเป็นการละเมิดกฎข้อที่สองอย่างร้ายแรงที่สุด ซึ่งก็เชื่อกันว่านั่นเป็นสาเหตุที่ทำให้พลังของเครื่องราง มันหวนกลับมาทำร้ายตัวเขาเอง จนถึงแก่ชีวิตนั่นแหละครับ เรื่องราวโศกนาฏกรรมนี้ก็ได้ทิ้งบทเรียนสำคัญไว้อย่างหนึ่งนะ ว่าความรักเนี่ยมันศักดิ์สิทธิ์แล้วก็สวยงามด้วยตัวของมันเองอยู่แล้ว ไม่จำเป็นต้องไปพึ่งพาอาศัยพลังเหนือธรรมชาติ หรือเครื่องรางของขลังอะไรมาเสริมเลย เพราะว่าหัวใจและความจริงใจนี่แหละ คือสิ่งที่ดีที่สุดแล้ว สุดท้ายนี้คำถามที่มันยังคงค้างคาใจอยู่ก็คือ สิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณกันทั้งหมดเนี่ย มันเป็นเพราะอาถรรพ์ของตะกรุดจริงๆ หรือเป็นแค่เพียงอาการป่วยที่มันเกิดขึ้นในช่วงเวลาที่มันน่าสงสัยมากๆ หรืออาจจะเป็นทั้งสองอย่างประกอบกัน เรื่องนี้ก็คงเป็นปริศนาที่แต่ละคนต้องลองไปหาคำตอบกันดูเองแล้วล่ะครับ